ละครสั้นเรื่อง โอทีตอนเที่ยงคืน จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ เฮ้ย เที่ยงสักทีกลับเข้ามาทำงานต่อดีกว่า หัวหน้าครับ ว่าไง วันนี้ผมขอทำงาน โอ ที ได้ไหมอ่ะ เพราะวันเนี้ย ต้องเอาเงินเดือน เพราะว่าเงินเดือนไม่ค่อยจะพออะครับ เออ โอ ที ประมาณถึงสองทุ่มแล้วกันนะ ครับ ไปนั่งไป อืม ทำงานทำงาน เฮ้ยทำงานจนตาโบไปหมดแล้วเนี่ย ทำงานทำงานต่อ ฮึบนี่ไง หาข้อมูลเจอละ เออแล้วก็ อืมเสิร์ชหาตรงนี้ ผมได้ทำงานอย่างนี้ไป หลายชั่วโมง หลายนาที ถึงสองทุ่มแล้วครับ อืม หัวหน้าก็กลับกันหมดแล้ว โอ้โห รู้สึกเปลี่ยวๆจังเลย ทำงานตอนเที่ยง ตอนสี่ทุ่มเนี่ยนะ สองทุ่มนี่หว่า เอ ขึ้นไปทำงานต่อดีกว่า พอดีลืมส่งไฟล์ แกรอบที่แปดล้านแล้วเนี่ยน่ะ ไฟล์เนี่ย โอ้ย จะสั่งอะไรเยอะแยะหัวหน้า เฮ้ย แก้งานเป็นครั้งที่แปดสิบ ปุ๊บ ไหน กดดู ไม่ได้ก็ โอ้ย แก้งานครั้งที่แปดสิบเอ็ดจะมาแล้วเหรอเนี่ย เฮ้อ โอเค แก้เสร็จสักที กลับบ้านดีกว่า มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย ฮะ เที่ยงคืนแล้วเหรอเนี่ย บ้านช่องลูกก็กลับกันหมดแล้ว โอ้ย ฉันทำงานไม่ดูเวล่ำเวลาเลย กลางคืนที่นี่ก็หลอนใช่ไหมนะ โอ้ย หลอนมากเลย ฉันนี่ขนหัวลุกไปหมด ไปทุกคนกลับบ้านกันเถอะ กลับบ้านตอนคืนนี่มัน เสียวนะเสียวสันหลัง กลับบ้านกลับบ้าน มันน่ากลัวจังเลยบรรยากาศเนี่ย วังเวก็วังเว แต่ฉันต้องกลับบ้าน ทำไงดีอะ ฉันกลัว ฮึบ ไป ฉันนี่มัน น่ากลัวมากๆเลยนะทางเนี้ย แต่บ้านฉันใกล้ทางนี้ไง ฉันเลยต้องมาทางนี้ โอ้ย บรรยากาศน่ากลัวมากเลยอ่ะ เฮ้ย ขนเท้าลุกด้วยเนี่ย ไฟแดงอีก วังเวชมัด ไปได้ยังครับเนี่ย งั้นผมจะฝ่าไฟแดงนะ โอเค โอ้ทางนี้ โอเค ต้องรอดอุโมงค์แล้วเนี่ย ฉันไม่รอดได้ไหมอะ วก หู หู เขาบอกว่าที่นี่เกิดอุบัติเหตุบ่อย ฉันรีบไปดีกว่า เดี๋ยวโดนอีกคนหนึ่งอะ แถวมุมเนี้ย คิดก็หลอนแล้ว แค่คิดก็หลอนแล้วทุกคน วังเวมาก หิวจังเลย ไม่ได้กินอะไรมานานละ หิวหิว ไปสวนสนุกหน่อยละกัน จริงๆมันไม่น่ามีอะไรหรอกเที่ยงคืน แต่บรรยากาศมันดูวังเวมากเลย ใครเลิกงานเที่ยงคืนหรือว่า สองทุ่มขึ้นไปจะรู้ดีเลยอะ ว่าบรรยากาศอะมันเป็นแบบนี้เลย ใครเลิกเรียนดึกๆอะไรเงี้ย เป็นแบบนี้เลยแน่เลย โอ้ ฉันมาแวะคาเฟ่แมวสักหน่อย ปิดยังก็ไม่รู้นะ เพราะฉันยังไม่อยากกลับบ้านอะ เพราะกลับบ้านต้องผ่านทางนั้น ฉันไม่อยากกลับ วิมันเรืองแสงด้วยนะเนี่ย เอ สวัสดีเจ้าแมวทั้งหลาย อ้าวยังไม่นอนกันหน่อยเหรอ เอ น่ารักชะมัดเลยนะแมวพวกนี้นี่ โอ้ใส่หมวกได้ด้วย <laughs> โอ้ มีหลายตัวเลย ฉันรีบกลับบ้านก่อนละกัน ฉันง่วงนอนไม่ไหวแล้วเนี่ย เออ <gasps> ฉันอยากจะนอนละ เฮ้ย เฮ้ยไปนอนดีกว่า แต่ฉันจะนอนไหนอะ นอนบนรถเหรอ ไม่อะฉันยังไม่ ฉันไม่อยากผ่านทางนั้นอะฉันอยากกลับบ้านมากเลย เฮ้ย ไปต่อแล้วกันนะ เราต้องสู้ สู้ ว้าย เฮ้ยเกือบหลับแต่กลับมาได้ ทำไมทางนี้มันแปลกๆก็ว่าอยู่ทำไมทางนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อย แต่ดีนะฉันไม่ได้เป็นอะไรนะเพราะฉันมันเก่งถูกไหม วิเข้าอุโมงค์ฉันไม่อยากเข้าเลยอะฉันขอเลี้ยวกลับได้ไหม แต่ไม่ลองไม่รู้ไง ฉันจะเข้า อุโมงค์นี้ โอ้ ว้า โอเคก็ไม่มีอะไรนะ อุ้ย เราไปปราสาทดีกว่า เอ ฮะ สวนสนุกเหรอเนี่ย ทำไมตอนกลางคืนมันสวยขนาดนี้ มาดูหน่อย อุ้ยไม่มีคนเลยอะ ทำไมฉันขาวขนาดนี้ อ๋อฉันไม่อยู่ตรงไฟ ฉันตกใจว่าตัวเองคือผีทุกคนผมไม่อยู่ตรงไฟอะผมขาวมากเลย เว้ยไม่มีคนเลยแม้แต่คนเดียว บรรยากาศคือวังเวมากอะ มีแค่ไฟกับเสียงเพลงเบาๆ ไม่มีคนเลยสักคน แต่รถไฟเหาะก็ยังแล่นเหมือนเดิม เฮ้ยขนหัวลุก กลับบ้านดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยง่วงนอนไม่ไหวละนอนตรงนี้เลยแล้วกันเฮ้ยโว้โว้ เสียงอะไรเนี่ยโอ้ยหอนก็หอนไปดิ นอนละโอ้ย มองอย่ามากวนด้วยนะ ฟี ฟี ฟี่ ออกไปหนุ่มนี่นี่ที่ประจำฉัน ออกไปดิ อะไรนะครับป้า นี่กี่โมงแล้วอะเที่ยงครึ่ง ฮะ อะไรกันเนี่ย ฉันหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันขอทบทวนตัวเองอีกครั้งนะนะ คือฉันไปคาเฟ่แมว แล้วฉันก็ขับรถมาสวนสนุก แล้วฉันก็จำไม่ได้แล้วอะ แล้วฉันก็มานั่ง แล้วฉันก็หลับไปเลยเหรอ โอ้ย หัวหน้าด่าแน่เลยเนี่ย รีบใส่เกียร์หมา โอ้ย เงินจะได้รับไหมเนี่ย อุตส่าห์ทำงานโอที ตื่นเที่ยงเนี่ยนะ โอ้ย หลบหน่อยครับ ผมมีงาน ว้าย โอ้ย เลี้ยวเข้ามุมอีกผมท้อ โอ้ย เอาไปวันนี้บริษัทดูแปลกๆ เอ้าปิด วันเสาร์นี่หว่า โอ้ย ฉันจะมาทำไมเนี่ย เสียน้ำมันมากเลย กลับบ้านดีกว่า น่าจะโดน น่าจะโดนแฟนว่าโดนด่าแน่เลย โอ้ย ตามรับชะตากรรม เฮ้ย ฉันไม่อยากเข้าบ้านเลยอะ แม่ พ่อยังไม่กลับมาเลยอะนั่นสิ แม่นี่หืมใช่ครับ พ่อยังไม่กลับมาเลย ช้าช้าเว้ย เฮ้ย น่ากลัว เฮ้ยโอ้ย ฉันจะไปยัง ไปไปไป สวย ตัวเรา นี่ ไปไหนมา ก็ไปทำงานไง อืม เมื่อคืนไม่เห็นหัวไม่เห็นหน้า เอ้าก็ฉันทำโอทีอ่ะ โอทีที่ไหนเขาเลิกเช้ากันล่ะ เขาเลิกเที่ยงกันเหรอ โอ้ย คือฉันเลิกเที่ยงอ่ะ ฉันเลิกเที่ยงคืน แล้วฉันก็กลับบ้านทางมันเปลี่ยวไง ฉันก็เลย ไปคาเฟ่แมวแล้วก็ไปสวนสนุก โอ๊ย ความคิดที่แย่จังเลยทำไมเธอไม่โทรหาฉัน เที่ยงคืนลูกหลับหมดแล้วไง อะไรเที่ยงคืนที่นี่ยังเล่นเกมโมมันอยู่เลยเนี่ย เอา โอ้ย ไปนอนเลยปะ วันนี้ไม่ต้องเข้าบ้านนะ เอา อืม ไปเลยไปไหนไปไหนก็ไปอ่ะ อะไรของคุณเนี่ยเฮ้ย ไปขับรถเล่นต่อ แต่ง่วงอ่ะ ไปนอนก่อน เฮ้ยโอ้ง่วงมากเลยอ่ะงอ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง Wawa Sakura ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณครับ